สวัสดีค่ะ มีแฟนคลับของนกนะคะ ส่งแบบกระเป๋าใบนี้เข้ามาคุณนกช่วยสอนลง YouTube ให้หน่อยนะคะ นกเห็นแล้วแบบก็ชอบนะคะ ชอบถูกใจทำเป็นแบบสะพายข้าง หรือว่าคล้องไหล่ก็ได้นะคะ นกใช้เป็นสายสำเร็จ แบบปรับระดับได้นะคะ ปรับระดับได้ตามต้องการสำหรับกระเป๋าใบนี้นกใช้เชือกฟอกในการถักนะคะ ถักสลับสีกันตามใจชอบ แล้วก็ทำแบบซับในนี้ด้วยนะคะ วิธีการใช้งานแบบง่ายๆเลยนะคะ สวยด้วยใช้งานได้สะดวกสบาย หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนกยังมีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันให้ทุกอาทิตย์ พร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกนะคะ เราสามารถถักสลับสีตามใจชอบ สายสะพายข้างพร้อมสายรูด ผ้ากระเป๋าซับในนะคะ กระเป๋าซับในผ้าดิบตัดสำเร็จ ได้พร้อมเข็มสอย โครเชต์สามทับศูนย์กับสี่ทับศูนย์ ก่อนที่เราจะเริ่มถักนะคะนกขออธิบายชิ้นงานก่อนนะคะสำหรับชิ้นงานเราจะถักทั้งหมดอยู่สามชิ้นนะคะ ชิ้นตัวกระเป๋าและก็ชิ้นงานด้านข้าง อันนี้เป็นชิ้นงานที่นกถักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถักให้ดูอีกทีนึงนะคะ เราจะถักเป็นเส้นเป็นสีแบบนี้นะคะ สีนี้แล้วแต่เราชอบว่าเราจะชอบสีไหนก็ถักตามนั้นเลยนะคะสำหรับเส้นสีนี้นะคะ เราจะถักอยู่ทั้งหมดเจ็ดแถว อย่างสีแดงถักอยู่ทั้งหมดเจ็ดแถวนะคะ สีดิบเจ็ดแถว สีละเจ็ดแถวแล้วก็เอามาถักต่อกันนะคะ ถักต่อกัน ถักอยู่ทั้งหมดแปดชิ้นแล้วเราจะสำหรับตัวชิ้นงานกระเป๋าเราจะเว้นช่องแบบนี้นะคะ เพื่อไว้ใส่สายรูด ในหนึ่งสี เราก็ทำตรงกลางตรงนี้หนึ่งนะคะ ทำรูไว้หนึ่งรูสำหรับแล้วก็ชิ้นด้านข้างเราจะทำสองชิ้น ตรงนี้นะคะ สำหรับปากกระเป๋าตรงนี้นะคะ ด้านข้างเราจะ ด้านข้างเราจะเว้นรูไว้สองรูเหมือนกันทั้งสองชิ้น ถ้าตัวกระเป๋าหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้สำหรับตัวชิ้นงานกระเป๋าเราจะถักอยู่ ชิ้นงานกระเป๋าด้านข้างเราจะถักอยู่ทั้งหมดสิบสองแถว นกขออธิบาย pattern นะคะ อันนี้เป็น pattern ที่นกเขียนขึ้นมา เราจะถักโซ่นะคะ ให้ได้ยาวๆเลย อันนี้สำหรับตัวกระเป๋านะคะ ถักโซ่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบโซ่หนึ่งร้อยห้าสิบโซ่ยาวไปเลยนะคะ มันก็จะมาถึงตรงนี้ อันนี้นกพับครึ่งนะคะ มันจะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ เหมือนกับแบบผ้าเช็ดตัวเลยนะคะ แล้วก็พอเราถักโซ่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเสร็จแล้ว แถวที่หนึ่งถึงแถวที่สาม เราจะถัก X บนทุกหลัก ถัก X บนทุกหลักพลิกกลับไปมานะคะ อยู่สามแถว จากนั้นแถวที่สี่ แถวที่สี่ เราจะเว้นช่องแบบนี้นะคะ เราจะถัก X มาทั้งหมด สิบสอง หลัก สิบสอง ตรงนี้นะคะ จากนั้นถักโซ่สาม ถักโซ่สาม เว้นด้านล่างไว้สามหลัก แล้วถัก X ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ หลักนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลักยาวมาอ้อมมาถึงตรงนี้นะคะ ชิ้นด้านหลัง เราก็ทำรูอีก เราก็เว้นรู โซ่สาม เว้นสาม โซ่สาม เว้นสามนะคะ แล้วก็ถักไปอีก สิบสอง เอ็กซ์ หลังจากนั้นนะคะ ถักไปอีก สิบสอง เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะ แถวที่ ห้า หก เจ็ด ก็ถัก X พลิกกลับไปมา มันก็จะได้ทั้งหมด เจ็ด แถวนะคะ เราจะทำแบบเดียวกันทั้งหมด สี่ ชิ้น ในแต่ละชิ้นนะคะ จะได้ความกว้างประมาณอันนี้นะคะ ความกว้างประมาณ สี่ เซนติเมตร ต่อไปชิ้นงานด้านข้างเราจะถักอยู่ สอง ชิ้นนะคะ ถักเหมือนกับตัวนี้แหละ แต่เราจะเว้น สอง รูต่างกัน สอง รูนะคะ แล้วก็ถักโซ่ หกสิบแปด โซ่นะคะ แถวที่หนึ่งถึงแถวที่สาม ถัก X บนทุกหลัก แถวที่สี่ มันจะแตกต่างตรงก้น อ่า ตัวกระเป๋านะคะ เราจะเว้นรูไว้ตรงปลาย อันนี้คือปากกระเป๋า เว้นไว้นะคะ แบบเดียวกัน สองข้าง ตรงนี้นะคะ เวลาเราพับครึ่งมันก็จะเท่ากันหน้าหลัง แต่สำหรับตัวกระเป๋าด้านข้าง อันนี้คือตรงก้นกระเป๋า อันนี้คือด้านบนขอบปากกระเป๋านะคะ มันจะเท่ากับตัวกระเป๋า เราจะทำรูไว้ตรงปากกระเป๋าเท่านั้น เราก็จะถักโซ่ทั้งหมด หกสิบแปด นะคะ หกสิบแปด โซ่ ถักยาวมาเลย แล้วก็ถัก X พลิกกลับไปมา สาม แถว แถวที่สี่ เราก็จะถัก ถักมาทั้งหมด ห้าสิบสาม หลัก จากนั้นก็มาทำ ทำห่วงนะคะ ทำรู โซ่สาม เว้นสาม แล้วก็ถักไป สิบสอง เอ็กซ์ พลิกกลับไปมาในแถวที่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ถัก X บนทุกหลัก พลิกกลับไปมาแล้วมาทำห่วงอีกในแถวที่ เก้า ถักห้า ถักมา ห้าสิบสาม เอ็กซ์ โซ่สาม เว้นสาม นะคะ แล้วก็ถักไป สิบสอง เอ็กซ์ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถักพลิกกลับไปมาเหมือนกันนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราทำแบบเดียวกัน สอง ชิ้น อันนี้เป็นชิ้นงานด้านข้าง แล้วตรงนี้นะคะ ขออธิบายตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นผืนยาวๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับผ้าเช็ดตัว เดี๋ยวนกจะสอนวิธีถักแล้วก็วิธีถักติดกันด้วยนะคะ อธิบายก่อนเพื่อที่จะได้เห็นภาพ ตรงนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวมาตรงตรงตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้ ตรงนี้นะคะ สีม่วงมาหาสีชมพู มันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง หลักตรงกลางนะคะ เหมือนกันทั้งสองข้างใช้เข็มกลัดทำหมายไว้ ให้เรานับด้านข้างมาก่อน ตั้งแต่ขอบปากกระเป๋าตรงนี้นะคะ นับมา ถึง ตรงนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด ข้างละ หกสิบเก้า นะคะ หกสิบเก้า หลักตรงกลาง สิบสอง หลักข้างนี้ก็ หกสิบเก้า นะคะ ใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายไว้ สองข้างแบบนี้ มันก็จะครบพอดี หนึ่งร้อยห้าสิบ หลักนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นก้นกระเป๋า เราหมายไว้แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเวลาเราเอามาถักอะ ตรงนี้จะเป็นที่รูนี่จะเป็นปากกระเป๋า ตรงนี้เราถัก สิบสอง แถวเราเว้นไว้ สิบสอง หลักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักติดตรงนี้ ขั้นตอนในการถักนะคะ นกขออธิบายไปด้วยถักไปด้วยสำหรับชิ้นงานที่นกจะถักสีเหลืองนี้นะคะ เป็นชิ้นงานจำลองนะคะ ขออนุญาตไม่ถักถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โซ่นะคะ เพราะว่ามันจะยาวเนาะ ก็จะถักชิ้นงานสั้นๆให้ดูนะคะ ว่าวิธีการถักเป็นยังไง แล้วก็เว้นรูเป็นยังไงนะคะ พอเราถักโซ่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โซ่แล้ว ถักโซ่ขึ้นหนึ่ง แล้วถัก X บนทุกหลักนะคะ ถัก X บนทุกหลักจนสุดแถว พอถักมาจนสุดแถวถักโซ่หนึ่งก่อนแล้วพลิกกลับ ถักแบบเดียวกัน สามแถว เราจะถักพลิกกลับไปมาแบบนี้ สิบ อ่า สามแถวนะคะ ต่อไปก็ แถวที่สี่ เราจะถักเว้นรู เราก็ถักไป สิบสอง เอ็กซ์ พอได้สิบสองเสร็จแล้วนะคะ สิบสองโซ่สาม โซ่สามเว้นสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เว้น หนึ่ง สอง สาม แล้วถักไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงกลางนะคะ ตรงกลางมันจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็ถักตรงกลางมา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ อันนี้สมมุติว่ามันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิม เราก็ทำเหมือนกับข้างที่เราเริ่มต้นนะคะ ถักโซ่สามเว้นสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วถักไปอีก สิบสอง หลัก จากรูที่เราเว้นไปหาขอบปากกระเป๋ามันจะห่างกัน สิบสอง หลักนะคะ แบบนี้นะคะ จากรูตรงนี้ห่างกัน สิบสอง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ สิบสอง ตรงกลางนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้อย่างงงนะคะ อันนี้คือชิ้นงานจำลองนะคะ ถักให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วก็ พอเราถักรูเว้นรูแล้ว เอาเว้นรูในแถวที่สี่เสร็จแล้วนะคะ ห้า หก เจ็ด ก็เหมือนเดิม ถักบนทุกหลักพลิกกลับไปมา พอมาถึงตรงรูนี้นะคะ เราถักโซ่สาม เราก็ถักลงไปในรูสาม พอเราถักมาจนสุดนะคะ เราก็ถักพลิกกลับไปมาอีกสองแถว เราก็ถักนะคะ ไปอีกสองแถว งานมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือสั้นๆ ถ้านกให้เห็นแบบชิ้นงานยาวๆ มัน มันจะล้น ล้นจอ ล้น ขอบนะคะ ตรงนี้นะคะ อธิบายอีกที ห่างจากรู สิบสอง หลัก ตรงกลางนี้ห่างกันจากรูนี้มาถึงตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ตรงระหว่างรูนี่มีโซ่สาม แล้วก็ตรงนี้ร้อย อ่ะ สิบสอง หลัก ถักพลิกกลับไปมาทั้งหมด เจ็ด แถว มันจะได้ชิ้นงานแบบนี้ เราจะถักทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ เอ่อ แปด ชิ้นนะคะ เราจะถักทั้งหมด แปด ชิ้น ความกว้างของ ก็ชิ้นงานก็ประมาณสี่เซนนะคะ สำหรับชิ้นงานด้านข้างเราก็ถักแบบเดียวกันตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะเว้นรูไว้สองรูแบบนี้ ทำสองชิ้น สำหรับวิธีการเย็บชิ้นงานนะคะถักเย็บชิ้นงานให้มันติดกันอันนี้เป็นชิ้นงานจำลองเล็กๆนะคะ หลังจากที่เราถักเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เสร็จแล้วอันนี้คือเดี๋ยวนกจะถักให้ดูนะคะ ให้เราถักเกี่ยวเอาเส้นเดียว สีกลมนี่เส้นเดียวข้างในแบบนี้นะคะข้างในกับข้างใน หลักหลักแรกนี่ เดี๋ยวนะคะ เกี่ยวอันนี้ลอดออกมาก่อนเกี่ยวห่วงลอดมาก่อน แล้วก็ ถักลงไปในห่วงแรกนี่นะคะ หนึ่งครั้งก่อน ถัก X ให้ชิ้นงานมันติดกัน แบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราถักจบมันจะเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ต่อไปเราถักอีกชิ้นหนึ่งมา เราจะต้องวางงานให้อยู่ แบบนี้นะคะ เราจะทำให้มันเหมือนแบบอ่าพับนะคะพัดพัดจีนแบบนี้นะคะ เป็นเหลี่ยม อันนี้ก็เริ่มด้านนี้ เกี่ยวตรงนี้ก่อนเกี่ยวห่วงลอดก่อน ล็อกหนึ่งครั้ง ถัก ด้านนี้มันจะเป็นอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นด้านที่เราถักโซ่นะคะเราก็กะให้มันตรงหลัก เวลาถักมันเวลาเราถักนะคะ ให้ดูนะคะ มันจะพับกันแบบยืดหยุ่นแบบนี้ แบบนี้นะคะ เวลาเราจับจีบเดี๋ยวให้เห็นด้านนี้ชัดๆ เวลาเราพับแบบนี้เลยนะคะ มันจะเป็นชิ้นงานแบบนี้ เราก็ถักแต่ละชิ้นให้มันติดกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเย็บชิ้นงานด้านข้าง เราก็ถักแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานด้านข้าง อันนี้ข้างนี้นกถักติดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับข้างนี้ก่อนที่เราจะจะถักให้มันติดกันนะคะ เราใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายไว้ก่อน ตรงนี้ตรงด้านก้นนี้นะคะ ที่เราเว้นไว้สิบสองหลัก เราก็ทำแบบนี้แล้วเริ่มถักตรงด้านบนก่อน ต่อไหมใหม่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อกหนึ่งครั้ง แล้วถัก X ลงไปในในหลักเดิม ถักเก็บปลายไหมไปด้วย เราจะเกี่ยวเอาเส้นด้านในเหมือนเดิมนะคะ คือคือเส้นนี้นะคะ เราก็ถักมาจนถึงก้นนะคะ จากนั้นก็ถักด้านข้างไปจนสุด เราก็ถักมาจนสุดแล้วก็ตัดปลายไหมนะคะ สำหรับปลายไหมด้านบนส่วนด้านบนวิธีเก็บปลายไหมนกจะใช้แบบเข็ม เข็มสอดนะคะ สอดเก็บแบบนี้ เราก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับชิ้นงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นด้านนอก ถ้าใครไม่ใส่ซับเราก็ใส่สายได้เลยนะคะ แต่อันนี้สำหรับชิ้นนี้นกจะใส่ซับเราก็พลิกวิธีใส่ซับ พลิกเอาด้านในออกนะคะ จากนั้นนกจะใช้ซับในสำเร็จ ซับในสำเร็จก็จะเป็นแบบนี้ แบบไม่มีซิปนะคะ แบบไม่มีซิปตัดเย็บใส่ ทำกระเป๋าเรียบร้อยทั้งสองด้านอันนี้เป็นด้านในเราก็พลิกแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้มันจะเป็นด้านนอก ด้านนอกมันจะมีตะเข็บ เราก็พลิกแบบนี้ เอาด้านที่มีกระเป๋าเล็กออกมา แล้วก็สวม สวมกับกระเป๋าเข้าไป แบบนี้นะคะ เราจะวางขอบ ให้มันต่ำกว่ารู อันนี้เดี๋ยวให้ดูแบบนี้นะคะ ให้ต่ำกว่ารูที่เราจะใส่สายรูดนะคะ จากนั้นเราจะใช้ด้ายพร้อมเข็มสอย สอยซับในให้ติดกับตัวชิ้นงาน เราก็ใช้ด้ายเข็มสอยนะคะ ด้ายพร้อมเข็มสอย สอยแบบนี้ให้ห่างจากรูประมาณสัก หนึ่งเซนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิก เอาด้านนอกออกมา อันนี้ก็จะเข้าไปอยู่ด้านใน เวลาเราใส่ซับในมันก็จะไม่ยืดไม่ย้วยนะคะ ประมาณนี้ด้านในก็จะมีกระเป๋า จากนั้นนะคะ หลังจากที่เราใส่ซับในเสร็จแล้ว เราก็จะเย็บห่วงตัวดี แบบนี้นะคะ ตรงรู รูด้านข้างทั้งสองข้าง เราก็เย็บแบบนี้นะคะ เย็บห่วงให้มันติด เราก็เย็บติดแบบนี้ทั้งสองข้าง จากนั้นเราจะใส่สายรูดนะคะ สายรูดจะมาแบบนี้ให้เรา มันจะมีรูสองรูให้เราเสียบ สายรูดเข้าไปทั้งสองแบบนี้นะคะ เสียบแบบนี้นะคะ ใส่ทีละข้าง แล้วก็สลับกันตามรูที่เราเว้นไว้ ขึ้นลง นี่นะคะ แล้วก็ เราก็ดึง อันนี้จะเป็นด้านข้าง อันนี้ที่เราเริ่มมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ใส่ตัวนี้ก่อนนะคะ พอใส่ตัวนี้เสร็จ เราก็ขอดตรงปลาย ปากกระเป๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้ว เวลาเราใช้งาน เวลาเปิดก็แบบง่ายๆแบบนี้นะคะ เวลาเราจะปิดมัน เราก็รูดแบบนี้นะคะ รูด รูดสายรูดแบบนี้เลย กระเป๋ามันจะพับเหมือนกับพัดเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็รูดตัวนี้มาล็อกแบบนี้จะออกมาทรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู มันจะออกมาเป็นทรงแบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้สายสะพายข้างนะคะ สายสะพายข้างมาเกี่ยวกับห่วงตัวดีด้านข้าง สายสะพายข้างนี่ เราก็จะสามารถปรับได้ทั้งแบบคล้องแขนแล้วก็สะพายข้างนะคะ หลังจากที่เราใส่สายสะพายข้างสายรูดเสร็จนะคะ ชิ้นงานมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในก็มีซับใน และวิธีการใช้งานนะคะ ก็สะดวกสบายให้เรารูดแบบนี้นะคะ พับมันก็จะพับเหมือนกับกับพัดเลยนะคะ แล้วก็รูดตรงนี้มาล็อกไว้สำหรับสายเราก็สามารถปรับให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ จะคล้องแขน จะคล้องไหล่หรือว่า สะพายข้างก็ได้นะคะ ปรับความยาวของสายสะพายข้างได้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ